สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับนะคะ ทางช่องมด channel มดมัด channel ช่างเต่านำโชคละกะเศรษฐีบันนอกนะคะ channel นะคะมื้อนี้นะคะมาพอกันกับน้องมดนะคะแล้วก็แอดมินแล้วก็นาเศรษฐีนะคะ มาในคลิปของช่างเต่านะคะค่ะ เป็นจักใดค่ะช่างเต่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เราก็มาตามเลขคำนวณคือเก่าเนาะครับ เลขคำนวณกับงวดวันที่16เนาะ
ค่ะ
ถือว่างวดว่าหัน20งวดที่20หลุดเลย
ครับ
ก็เลยเอาสูตรใหม่มา
ค่ะ
เอาสูตรใหม่ป้ายแดงมาแบ่งปันให้กับ FC
ค่ะ
นะครับเนาะกับพี่ถูกบ่ว่ากันก็คือเลขคำนวณเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเรากลับมาเมืองกันในงวดวันที่16เนาะจะเป็นตัวใดเดี๋ยวสิเขียนให้ FC เมือง
สูตรไม่ป้ายแดงนี่
สูตรไม้ป้ายแดง
สิได้ป้ายแดงบ่งวดนี้
ก็คิดว่าสิได้อยู่
ป้ายแดงอีหยัง มอเตอร์ไซค์หรือรถ
เอา
<laughs> ปิกอัพ
จักรยาน
อยากเอาป้ายแดงแบบไหนเนาะ
จักรยานบ่
จักรยานด้วยค่ะ
ว่าไปสูตรว่าหันมันหลุดก็เลยพักไว้ก่อน
เอา ค่ะ
เพราะว่าเขา20งวดแล้ว
มันเข้ามา20งวดมันก็เดินยาวแล้วเนาะ
เดินยาวเลยแต่ว่า
ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
ก็เลยพักไว้ก่อนเพราะว่ามันหลุดวันนี้ก็เลยเอาสูตรใหม่มา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสิเขียนให้เมืองบัดนี้มันเป็นจั่งใดแต่ว่าก็เขียนล่างๆไว้แล้วล่ะจริงๆมันก็สูตรเต็มมันก็มีหลายชุดเนาะก็เลยคัดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันที่เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะค่ะ
วันที่ 16 66เนาะงวดนี้สิเด่นให้ทั้งบนทั้งล่างเด้เพราะว่าเฮ็ดสูตรใหม่มาเอาตัวเด่นบนก่อนเนาะเด่นบน2กับ3แต่ว่าเด่นทั้งสองเด่
เอาคือกัน
นสองตัววิ่งตัวใดก็ได้เงิน
ค่ะ
วิ่งตัวใดก็ได้เงินสองตัวนะจับคู่ให้เนาะจริงๆมันสิมี2เก่าละแต่ว่ามันออกแล้วเลยตัดทิ้งตัวนี้เอาเขียนให้ไปนำ
มันออก92ด้วยไม่ออก29
ครับมันใกล้เคียงกันเนาะ9229มันคงสิบ่มาอีกดอกก็เลยสิอยากตัดถิ่มนะแต่ว่าในสูตรเต็มก็มีอยู่
ค่ะ
นี่สูตรเต็มบน สูตรเต็มบนเนาะ แต่พันใดเน้น สูตรล่างนำ อันนี้ก็คือสูตรป้ายแดงเด้อสูตรใหม่ แต่ว่าสูตรล่างมักแห้งสูตรล่าง จับคู่ได้ก็มักไหม ว่าจะ ออกบ่ออกอะ มันเป็นเรื่องของกองสลากเนาะ นี่ก็คือสูตรคำนวณ
ค่ะ ทางทีมงานเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ
นำเสนอ
ถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อนะคะ
ให้ไปประกอบกับตัดสินใจเนาะ ถ้าสิไปรอฟันนี่บ่ทันดอก เดี๋ยวเขาอ่านก่อนเนาะ เอา นี่สูตรใหม่ป้ายแดง
ค่ะ
นี่สูตรเต็มไปสูตรเต็มด้วยนี่นะ สิตัดให้แต่ว่า เด่นบนนี่2กับ3นี่ วิ่งตัวได้ก็ ที่ว่าวิ่งตัวได้ก็ได้กำไร2ตัวนี้ แต่สิเน้นให้เด้อบัดนี้เด้อ เน้นล่าง ล่างนี่เน้น2ตัวนี้ วิ่ง2ตัวนี้ เขาก็เกแดงอีกเด้อบัดนี้
อิหยังของเจ้าแม่ ข้อยถ่ายคลิปอยู่มาพูดพูดอิหยังอยู่นี่
เอานี่ เฮาเด่นล่างไปก่อน ล่างนี่2ตัวนี่ ถือว่าตัวเด่นเลย
ค่ะ
ถือว่าตัวเด่นเลยนะ แต่ว่าก็ คัดมาให้แล้วคือถ้ามัก6ให้เล่นตัวนี้ ถ้ามัก0แห้งๆให้เล่นตัวนี้
04มันมายากเด้บ่มันสิมาอยู่บ่
มายากก็คือว่าถ้าสมมุติว่า FC มัก0เห็นบ่ มัก0หลัก10ให้จับใส่ตัวนี้เลย ถ้ามัก6หลัก10ให้จับใส่ตัวนี้ นะคือตัวเด่น
ค่ะ
ถึงสิมายากถึงสิบ่มาอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง คือว่าให้ประกอบไว้ว่า ถ้ามัก6นี่อันนี้คือหลัก10อันนี้คือหลัก10จังซี่นะ ถ้ามัก6จับใส่ตัวนี้เลย
บ่ได้เอาลงมาขวดนึง
แต่ว่าถ้ามัก0หลัก10 จับใส่ตัวนี้
เอาลงมาอยู่ ขวดที่มันกินท่านได้เบิด
เพราะว่า 6กับ0 นี่มันเด่นอยู่หลัก10แม่นบ่
มันเด่นอยู่สองตัวนี้เด่นน้ำกัน
ค่ะ
ใน สูตรล่าง อันนี้คือสูตรล่างเด้อ
ค่ะ
มันนี่สูตรบน สูตรบนมันก็เด่น2กับ3แต่ว่า3นี่มาแห้งก็จริง3มาแห้งก็จริงแต่ว่ามัน ก็สิชนไปหลายสำนักเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอา2มาเป็นตัวเด่นเลย
ค่ะ
2เป็นตัวเด่นก็จะใส่2ตัวนี้ ให้เรียนตัวนี้
2 5เนาะ
2หาตัวเดียว ถ้าจับ3ได้เห็นบ่ใส่3ตัวนี้เลย
คันก็คือง่ายๆคัน2มา2 5คัน3มา3 8
38
อ่า
นี่แหละบ่ต้องกลับเลย
ค่ะ
นี่แหละ
ตรง
ตรงๆเลย วันนี้สิจับ3คู่จับ3ตัวให้ จับ3ตัวให้ นี่9 2 5แล้วก็ ตัวหนึ่ง9นี่ของชุดนี้เลย3ตัว
925 938นี่บ่ อ๋อ
ก็คือทะเลน
ใส่โลโก้นำ
ฮะ นี่นะ FC สูตรไม้ป้ายแดง
สิได้ป้ายแดงบ่ได้งวดนี้ละท่านผู้ชมเฮาสิฮู้กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาสำหรับตัวเลขของช่างเต่าเนาะค่ะเดี๋ยวน้องมดจะสรุปให้นะคะเด่นบน2กับ3นะคะ2กับ3มาเฮียงซ้ำกันเนาะค่ะจับคู่ได้ทั้งเบิด8คู่นะคะก็จะมี2 4 2 5 2 8 2 9 3 4 3 5 3 8 3 9นะคะ ถ้า2มาเน้นที่25ถ้า3มาเน้นที่38 3ตัวตรง925 938นะคะ เด่นล่าง6กับ0นะคะ6กับ0เด่นที่หลัก10นะคะก็จะมี60 63 64 09 03 04นะคะ เน้นที่60กับ04เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของช่างเต่านะคะ
จังไดคิดว่างวดนี้นี่
เอา
คิดว่ามั่นใจเด้ มั่นใจ จะสิเอาเลขฟันให้
ฝันก็ฝันดีบ่
ฟันดี ฟันแบบตัวเลขนี่แหละ
ค่ะ
คำนวณตัวเลขตัวนี้มาเสร็จฝันเลย
ค่ะเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะช่างเต่าเป็นจั่งใดกินยาตาไปแล้วดีบ่
ก็เพิ่งเริ่มกินมากก็รู้สึกว่าดีอยู่ จาก มึงโทรศัพท์หลายนี่ เวลามึงแสงมันหลายบางเขาก็จะมีน้ำตาไหลออกมา พอเขากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปก็ถือว่าดี ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง ถึงจะบ่ดีมากแต่มันก็ยังดี ดีขึ้นไปเรื่อยๆจากที่น้ำตาไหลมานี่เขาก็มึง ในแสงที่จ้ามันก็มึงได้ดีขึ้นชัดเจนขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่งเริ่มกินนะครับนะ ถ้า FC ท่านใดได้สั่งไปรับประทานแล้ว ถ้าดีก็บอกต่อ
ค่ะ
นะครับเนาะเพราะว่าช่างเต่าก็เพิ่งเริ่มกินมาแต่ว่าก็รู้สึกว่าในกล่องเดียวน่ะ เริ่มรู้สึกได้เลย
ค่ะ
ว่าดีขึ้นอยู่
ค่ะ เอานะคะท่านผู้ชมผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ
นะครับนะ
น้ำมัน 12 ออยพัดนะคะ กระปุกละ490 บาทนะคะ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้เนาะค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะคะยายกวางก็กินก็ดีเนาะแต่ว่ามีอีกเสียงจาก FC อยู่เด้แต่ว่าโทรศัพท์มีนำแอดมิน
<laughs>
เพิ่นอัดคลิปเสียงมานุกมดดีอีหลีอันแม่กิน12ออยพาดเข้าไปโอ้ยน้ำตาแม่บ่ไหลตาแม่แนมแจ้งขึ้นว่าซั่นผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเนาะค่ะฝากอุดหนุนน้องมดในเด้อค่ะดีอีหลีอยากให้ท่านผู้ชมลองรับประทานเบิ่งนะคะเนาะเห็นผลในกระปุกแรกเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมดกะจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ FC ทุกท่านโชคดีไปกับคลิปของช่างเต่าเนาะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ